ฉัน อยากได้ผัวฝรั่งเพื่อที่จะสบายทำงานทำไมอ่ะเฮ้ยคิดผิดหรือเปล่ารู้งี้ฉันอยู่บ้านเอาผัวไทยทำงานงอกๆสวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ อยู่บ้านเนาะอากาศดีเดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถาง สาวน้อยปรับแป้งหน่อยดูซิเขาเคลื่อนหลุดออกมานะคะ เสียงดังๆเนาะมีแสงแดดข้างบ้านก็ตัดหญ้าข้างบนก็ทำหลังคา ยายจ๋ามานั่งเปลี่ยนกระถางดอกไม้ตรงนี้เนาะ อากาศแบบนี้เตรียมตัวปลูก ดูสิเขาหลุดอ่ะ ยายจ๋าถอดเลยนะคะ เราจะเปลี่ยนดินเนาะ เราจะเปลี่ยนดิน หรือฝังเข้าให้ลึกกว่าเดิมนะคะ เป็นเพราะครั้งที่แล้วยายจ๋าใส่ เขาตื้นไปฝังเขาตื้นไปเนาะ อย่างนี้เลยง่ายๆรากแก้วเขาก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะ คุณนายประนอม เอามาให้ ต้องกดลงลึกๆหน่อย มีความรู้สึกว่า เสียงดังแข่งกันนะพี่น้องคะ <laughs> อากาศอุ่นมากวันนี้มีแสงแดด ธรรมชาติช่วงนี้ คนแก่ก็จะได้ออกกำลังกาย กดลงไปแน่นๆลึกๆเลยนะคะ เนาะ โอเค หยุดอยู่บ้าน1วัน ทำความสะอาดบ้านช่องแล้วก็ มาเปลี่ยนกระถางดินเติมดินดอกไม้หน่อยนะคะ แสงแดดอุ่นมากเลยพี่น้อง วันนี้วันที่18นะคะ18มีนาคมเนาะ วันศุกร์ อากาศแบบนี้สดชื่นอยู่เมืองนอกแสงแดดอบอุ่น <laughs> ตั้งแต่เริ่มทำบ้านเนาะตั้งแต่เดือนมีนาเนี่ยตรงบ้านยายจ๋าเนี่ยฝนไม่ตกเลยนะคะก็ครึ้มๆหน่อยๆโชคดีมากๆเลยที่เขามาทำหลังคาช่วงนี้เนาะ นี่อันนี้ก็เรียบร้อย นี่เราก็เอาเข้าบ้านนะคะสาวน้อยป่าแป้งนี่สาวแม่เอาอมรนะเนี่ยเอามาให้ยายจ๋า อึ๊บ ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน นี่จะ เพิ่มดินตัวนี้หน่อยนะคะ ยายจ๋าว่าไว้หลังตู้เขาไม่ค่อยจะ เท่าไหร่เนาะรู้สึกแล้วเขาจะไม่ค่อยงามไม่ค่อยได้แสง เดี๋ยวไว้ให้ยายจ๋าต่อหลังบ้าน ห้องกระจกออกเรียบร้อยหาที่วางนะคะเมื่อก่อนนี้ยายจ๋าจะปลูก กล้วยไม้เยอะมากตอนอยู่อพาร์ตเมนต์เนาะชอบแต่มาอยู่ที่เนี่ย ที่มันไม่เหมาะ ก็จะมีนิดๆหน่อยๆว่ากันไป เพิ่มดินนะคะ เพิ่มดินใส่ปุ๋ย ในบ้านมีต้นไม้เขียวๆบ้างก็ชื่นใจ เศรษฐีเรือนนอกนะคะอันนี้เศรษฐีเรือนนอกเนาะ นี่ก็จะมาเติมดินให้เศรษฐีเรือนในนะคะ รู้สึกปูคอยจะรดน้ำให้ลูกสะใภ้ ใส่น้ำเยอะ เขาจะไม่ค่อยชอบน้ำเยอะเท่าไหร่นะคะต้นไม้อันนี้ คนแก่หวังดี <laughs> บางทีหวังดีไปก็จะเหมือนการจู้จี้นะคะพี่น้องคะ เนาะ <laughs> ว่ากันไปดูแลกันไปเนาะ เราก็ใช่ว่า จะดีทุกอย่าง นี่ เจ๊จ๋าเพาะเม็ดพริกไว้แล้วนะคะพริกขี้หนูเนาะ พริกจินดาก็มาดูกันว่าเขาจะเป็นยังไงอีกสัก อาทิตย์ก่อนแล้วค่อยอัปเดตนะคะ อยู่เมืองนอกอากาศสดชื่นได้ปลูกผักกินนี่ก็สดชื่นแล้วนะคะ เอาเสียงธรรมชาติเลยทั้ง อะไรนะ ตัดหญ้านะคะ ตอกหลังคาโป๊กโป๊ก <laughs> แอบมองตูดผู้บ่าว <laughs> หลังบ้าน อากาศดีเดี๋ยวเรามารดน้ำกันน้องง่ายๆแค่เพิ่มดินนะคะ เพิ่มดินให้ ต้นไม้ บอกสามีเตรียมปลูกผักนะสามีต้องมาขุด แปลงให้แต่ตอนนี้ก็ยังนะคะหนาวอยู่เราก็เพาะเมล็ดไว้ข้างในเนาะ นี่ก็สดชื่นละ ทีนี้เราก็จะไปรดน้ำเอาเข้าบ้านกันนะคะ ชีวิตประจำวัน ช่วงหน้าร้อน ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ยังไม่ร้อนนะวันนี้ถือเป็นวันแรกเลยที่อุ่นที่สุดนะคะจะเข้าต้นปีนี้ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันพี่น้องคะไม่ว่าอยู่ที่ไหนงานการก็คือสิ่งสำคัญของเรา ถ้าเราไม่ทำเราไม่สร้างนะคะเราขอคนอื่นมันจะได้ดังใจเราได้ยังไงจริงไหม เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราทำด้วยมือเนี่ยมันก็เป็นความภูมิใจ เนาะถึงแม้มันจะไปช้าๆ เขาเรียกว่า เติบโตทีละเล็กละน้อย แต่ มันจะเป็นรากฐานมั่นคงให้กับตัวเรานะคะ อย่าห่วงแต่ท้ออย่าห่วงแต่ คิดว่าตัวเองไม่โชคดี สองมือต่างหากที่สำคัญนะคะสองมือนี่ต่างหากที่ ทำให้เรามีอนาคตนะคะ ใช้สมองมากก็เหนื่อย คิดมากเปรียบเทียบมากตัวเราลำบากนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าทำอะไรก็ตาม ถ้าเราลุกขึ้นมา ทั้ง สมองทั้งลงมือทำนะคะ หาแนวทางและหาความรู้เรียนรู้ให้กับตัวเองเนี่ยอันเนี้ย ได้แน่นอนเนาะถึงแม้จะได้น้อยกว่าคนอื่นก็จงภูมิใจว่านั่นคือเราทำได้ละ แล้วต่อยอดจากสิ่งที่เราทำ ก็เดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปในสิ่งที่ เราจะพัฒนาตัวเองนะคะมันจะเป็นความภูมิใจให้กับตัวเองมากๆเนาะ อย่าหวังแค่สบายอย่าหวังแค่คนอื่นจะต้องมาทำให้ทุกอย่างเพราะ สิ่งนั้นน่ะมันจะไม่ ยืนเขาเรียกว่ายั่งยืน ถาวรนะคะให้กับเราตลอดไปแต่สิ่งที่เราทำด้วยมือเราเองเนี่ย ถึงแม้จะพลาดถึงแม้จะเหนื่อยนะคะ มันก็จะอยู่กับเราได้นานและเราควรรักษาสิ่งนี้ไว้ให้กับตัวเองให้มากนะคะนั่นคือหัวใจสำคัญของชีวิตไม่ว่าเราจะอยู่เมืองไทยหรืออยู่ต่างแดนก็ตาม ถ้าเรามองว่าชีวิตวันเนี้ย เราทำได้ในทุกอย่างมันไม่เห็นลำบากเลย คนอื่นเขาก็ทำงานกันไม่ใช่เรื่องที่จะมานั่งท้อหรือไม่ใช่เรื่องที่ว่า ฉัน อยากได้ผัวฝรั่งเพื่อที่จะสบายทำงานทำไมอ่ะเฮ้ยคิดผิดหรือเปล่ารู้งี้ฉันอยู่บ้านเอาผัวไทยทำงานงอกๆดีกว่าไหมอ่ะอันนี้เป็นความคิดที่ผิดนะคะในเมื่อเราเลือกที่จะก้าวมาโอกาสเป็นของเราอย่าลืมว่าเงินที่นี่มันมีค่าและ double มากมันมีคุณค่าที่ให้เราได้ช่วยเหลือครอบครัวได้มากกว่าที่เราอยู่เมืองไทยนะคะนั่นคือหัวใจสำคัญเนาะ โอเคสิ่งที่เราได้จากสามีก็ขอบคุณจงขอบคุณนะคะที่เขาเอาเรามา และจงพอใจในสิ่งที่เขาให้เราได้ นอกเหนือจากนั้นเราก็ต้องลุกขึ้นมาเสริมลุกขึ้นมาสร้างลุกขึ้นมาหานะคะเพื่อเป็นความภูมิใจให้กับตัวเองและสามี แล้วมันยังเป็นหลักค้ำประกันให้กับตัวเราด้วยเนาะย้ำเสมอนะคะการอยู่เมืองนอกเมื่อไหร่ที่เรายืนหยัดได้ด้วยตัวเอง นะ ตัวเราจะปลอดภัยที่สุด อันนี้คือความหมายสิ่งนี้คือทำเพื่อตัวเอง เราไม่รู้หรอกว่าชีวิตเรา จะโชคดีแบบนี้ ตลอดไปไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่ ชีวิตเราไม่ได้โชคดีเหมือนคนอื่นหรือมันอาจจะมีอะไรที่อุปสรรคเข้ามาบ้างแต่บทเรียนเหล่านี้มันจะทำให้เราเข้มแข็งนะคะพี่น้องคะ เพราะฉะนั้นจงคิดให้ดีนะคะแต่ถ้าวันนี้เรายังโชคดีมีคน support เราก็เก็บกรรมส่วนนั้นไว้หนึ่งสิ่งสำคัญคือความรู้นะคะสองคือหาแนวทางนะคะเผื่อไว้วันข้างหน้าด้วยเนาะก็ มาเล่ามาพูดสู่กันฟังก็ไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกแย่นะมีคนทักมาเหมือนกันว่าโหไอ้จ๋าเอ้ยวิดีโอของเธอเนี่ยทำให้ คนทางเมืองไทยกลัวไม่อยากมาอยู่ต่างแดนเลยอ่ะมีแต่ทุกข์กับทุกข์ <laughs> อันนี้ก็ขอบคุณนะคะมันก็จริง แต่นั่นคือชีวิตจริงที่เมื่อก่อนไม่มีใครไปพูดไปเล่าสู่กันฟังไงเมื่อก่อน มีแต่เขาโชว์สวยขนาดไปเมืองไทยจัดงานปาร์ตี้หรูๆก็ยกให้แต่ฝรั่งความดีให้แต่ฝรั่งจริงๆแล้วเงินของตัวเองที่มาทำมาสู้มาสร้างนะคะกลับไปเมืองไทยสร้างบ้านด้วยตัวเองเขาถามก็พูดน้อยต่อยน้อยงานไม่ได้ทำเพราะเป็นเมียฝรั่ง เอาคำเขาเรียกว่า คำว่ามาดามมาค้ำคอตัวเอง ก็เลยยกความดีไปให้ ผัวเนาะแต่ทีเนี้ยวันดีคืนดีโอเคถ้าสามีคนนั้นอยู่กับเราได้ตลอดไปยันแก่เฒ่าหรือเราตายจากโอเคนั้นก็ถือว่า ยกให้เขาไปถูกไหมแต่ทีเนี้ยสับพันซ้ำท้ายกลับมาเลิกลากันสุดท้ายเราไม่เหลืออะไร สุดท้ายเจ็บปวดแต่ก็ยังไม่เผยความรู้สึกจริงๆให้กับคนทางเมืองไทยได้รู้นะคะยายจ๋าก็ต้องขอบคุณเจ้าของเรื่องราวที่อนุญาตเนาะ แล้วก็ส่งเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างมาให้ยายจ๋า ได้นำเสนอและบอกเล่าในความรู้สึกของเมียฝรั่งหรือว่าลูกๆของท่านนะคะแล้วก็หลายคอมเมนต์แล้วก็มีคำพูดหลังบ้านว่าเธอ เขาเรียกมูลี่ครอบครัวจนเกินไปหรือเปล่าการพูดถึงพ่อแม่พี่น้องทางเมืองไทยบรรดาของน้องๆเขาที่ส่งเรื่องมาเนี่ยมันอาจจะแรงไปไหมตรงนี้ยายจ๋าก็ ขอโทษไว้ณที่นี้ถ้าเป็นเรื่องไหนที่รู้สึกว่าไม่ถูกใจแต่นั่นคือความจริงของเจ้าของเรื่องที่อนุญาตให้ยายจ๋ามาเล่าต่อยายจ๋าเป็นตัวกลางสื่อให้ทุกๆคนได้เห็นและอยากให้ทุกๆคนเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะแม้กระทั่ง พ่อแม่นี่คือหัวใจสำคัญของพวกเรา เนาะ หัวใจสำคัญของลูกๆของท่านที่มาอยู่ในต่างแดนถ้าชีวิต มาอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ได้โชคดี อย่างที่ฝันอย่างที่หวังทุกๆคนก็ดิ้นรน ลุกขึ้นสู้สร้างเพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัวด้วยตัวเองอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ อยากให้เข้าใจแล้วอยากให้ทุกคนมีความสุขถึงแม้เราทำงานเหนื่อยเรายอมรับนะคะเรายอมรับ มันเป็นเรื่องธรรมชาติไม่เคยมานั่งน้อยเนื้อต่ำใจสำหรับตัวยายจ๋านะคะภูมิใจด้วยซ้ำที่มีงานที่นี่ถึงบอกว่าทุกคนที่ก้าวเข้ามาหรือคุยกับยายจ๋าเนี่ยยายจ๋าพูดขั้นตอนแรกเลยเธออยากทำงานไหม ถ้าบางคนเขาพูดในทำนองว่าฉันมีผัวฝรั่งหวังสบายโอเคถ้าโชคดีตลอดไปก็ดีใจด้วยแต่ถ้าพลาดเมื่อไหร่นะแล้วมาพลาดยามแก่ อันเนี้ยจะลำบากนะคะเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ สาวๆรุ่นใหม่ ถ้าเรามีโอกาสที่จะวางแผนให้กับชีวิตตัวเราให้ดีเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง เราก็ต้องพร้อมนะพร้อมตั้งแต่ที่จะ คิดก้าวมาอยู่ต่างแดนเลยนะพร้อมตั้งแต่ที่จะแต่งงานนะคะหาความรู้หาเรียนรู้แล้วก็พร้อม เตรียมตัวเตรียมใจพร้อมเจอปัญหานะพร้อมที่จะเข้มแข็งเนาะพร้อมที่จะพลัดพรากจากครอบครัวนะเนาะแล้วก็มาสู้กับบรรยากาศที่นี่แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเตรียมพร้อมชีวิตเราอยู่เมืองไทยแล้วไม่ได้มีอะไรอันนั้นน่ะยายจ๋าเชื่อเลยทุกคนจะสู้ที่สุดอย่างตัวยายจ๋าถ้าย้อนกลับไปเปรียบเทียบกับน้องใหม่ๆเนี่ยมันจะคนละแนวคนละเคสกันเลยคือ ตัวยายจ๋าอยู่เมืองไทยไม่มีอะไรมาอยู่ตรงนี้ได้ทำได้สร้างได้ให้ครอบครัวมันเป็นความภูมิใจถึงแม้จะเหนื่อย แต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปอยู่เมืองไทยฉันทำอะไรไม่ได้เลยนะคะเพราะเราไม่มีความรู้แต่เมียฝรั่งรุ่นใหม่ๆที่มา สาวๆจบปริญญาตรีสาวๆที่มีงานดีเนาะทำงานเป็นเงินเดือนหมื่นๆยอมทิ้งตรงนั้นเพื่อที่จะมาอยู่กับสามีแต่กลับไม่ได้ดังฝันอันเนี้ยคือเป้าหมายมันแตกต่างแต่ถ้า เราก้าวมาแล้วถึงแม้มันไม่ได้ดังฝันเราก็สร้างฝันเพิ่มได้ด้วยตัวเองคือการลุกขึ้นมาสร้างเพราะงานที่นี่ทำความสะอาดถ้าเปรียบเทียบนะงานออฟฟิศเมืองไทยสู้ไม่ได้นะคะพี่น้องขา ระดับเกรดของการจ่ายเงินแล้วก็สวัสดิการสิ่งที่เราได้มันคุ้มค่ามาก มากมากภูมิใจและ เขาเรียกอะไร คุ้มครองเราไปยันตายเลยนะถ้าเราทำงานตลอดเวลาจนกว่าเราไม่ไหวเจ็บป่วยเราได้เงินมีท้องเราได้เงินสารพัดแล้วมันก็เป็นหลักค้ำประกันการันตีให้กับตัวเองที่อยู่ในแต่ละประเทศนั้นๆที่เรามานะคะ เราไม่เป็นภาระของสังคมสมมติว่าเลิกกับสามีนะ เรายืนหยัดอยู่ได้เสียภาษีเป็นคนที่เข้ามาอยู่ในประเทศเขาอย่างฝรั่งคนหนึ่งอย่างตัวยายจ๋าเนี่ยเสียภาษี 34% เท่ากับฝรั่งเลยนะคะพี่น้องคะ แต่ก็ภูมิใจมากๆเนาะเหนื่อยนักพักผ่อนก็หายแต่อย่าให้เหนื่อยใจนะคะชีวิตเราจะมีอิสระได้ก็ต่อเมื่อเรายืนหยัดได้ด้วยขาตัวเองพี่น้องคะ เนาะสู้ๆกันต่อไปนะคะขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายจ๋าด้วยทุกๆเจ้าของเรื่องราวด้วยนะคะสวัสดีค่ะ